แคนดี้จอมแก่นเล่ม หก อี พี ที่สิบแปด ที่หน้าโรงละครเล็กๆแห่งหนึ่ง ติดป้ายด้านหน้าว่า เทริส ดารายอดนิยมของคณะสตอรัสฟอร์ด ฮะ เทริส ดารายอดนิยม เทริสจริงๆหรือนี่ เทริสอยู่ในนั้น เขาอยู่ในนั้นจริงๆหรอ แคนดี้ยังไม่อยากเชื่อความรู้สึกของตัวเอง แต่ก็ยังเฝ้ามองที่หน้าโรงละคร เดี๋ยวสิ คอยฉันด้วย เด็กผู้หญิงสองคนร้องโวยวายออกมาจากโรงละคร มีแต่พวกขี้เหล้าทั้งนั้น เทริสก็เป็นไปด้วย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ เทริสก็เทริสเถอะ น่าเสียดายจริงๆ อุตส่าห์ตั้งใจมาดู ไม่จริง เทริสน่ะเหรอจะขี้เหล้า เทริสผู้ฉายแสงให้ล็อกทาวน์ นั่งได้ตามใจชอบ เวทีสกปรกอย่างนี้ ทำไม เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อน หนูยังไม่จ่ายค่าผ่านประตูนะ หืม เพิ่งเริ่มเล่นฉากสองพอดี แล้วแคนดี้ก็จ่ายค่าผ่านประตูเข้าไป พร้อมกับเดินเข้าไปในโรงละครแห่งนั้น ก็ได้ยินแต่เสียงหัวเราะและเสียงสวนเสเฮฮาของผู้คนที่กำลังดื่มเหล้าเมามาย แผงฤทธิ์เร็วๆสิป้า กอดเลยป้า ใช่ กอดเลย มันไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เหรอ <laughs> แคนดี้ยืนตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า <laughs> กลิ่นเหล้า กลิ่นบุหรี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมเทริสถึงมาแสดงในที่นี้ เทริส คุณเคยแสดงบนเวทีใหญ่ในชิคาโก บทเจ้าชายที่ทุกคนปรบมือให้ หนทางอันสดใสของคุณ เฮ้ ดูนั่นสิ ผู้หญิงนี่หว่า แล้วแคนดี้ก็ถึงกับตกตะลึงพรึงเพริดกับภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า เทริสเดินออกมาด้วยอาการมึนเมา ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้แคนดี้แทบจะหัวใจหยุดเต้น <laughs> เทลิส บทนั้นสตอรัสสอนเขามาเหรอ <laughs> เดินเป๋อย่างนั้น เท่ดีว่ะ แล้วเทลิสก็ล้มตึ้งลงบนหน้าเวที จะบ้าหรือไง คุมสติหน่อยสิ ภาพที่แคนดี้มองเห็นก็ทำให้เธอถึงกับอดหลั่งน้ำตาไม่ได้ เทริส เทริส นี่คุณจริงๆเหรอนี่ เฮ้ ป้า รีบอุ้มไปหลังโรงเหอะ ยืนไม่ไหวแล้วนี่ จะเล่นได้ยังไง <laughs> แล้วแคนดี้ก็นึกถึงคำพูดของเด็กผู้หญิงสองคนที่วิ่งออกไปจากโรงละครก่อนหน้านี้ เทริสก็เป็นไปกับพวกเขาด้วย ทำไม เทริส คุณไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนี่นา ฉันไม่เคยลืมวันที่เราอยู่ในสกอตแลนด์ รอยยิ้มของคุณ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เทริส ตอนนั้นคุณเลือกซูซานน่า เลือกซูซานน่าไม่ใช่หรอ ฉันรู้ว่าคุณเจ็บปวดพอๆกับฉัน แต่นั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว เราเดินไปคนละทิศละทาง ฉันก็เดินไปตามทางของฉัน ทำไม ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ เพราะคุณรักฉันมาก เพราะคุณรักฉันมากอย่างนั้นหรือ เทริส เทริส เฮ้ย ดารายอดนิยมอะไรกันวะ จริงด้วย เสียดายเงินชะมัดเลย รีบกลับดีกว่า เจ๊ รีบพาเขาเข้าหลังโรงเร็วๆเถอะ <laughs> แคนดี้รู้สึกโมโหเมื่อได้ยินเสียงผู้ชมที่เย้ยหยัน นี่เนี่ยเหรอ มาจากสตารัสฟอร์ด ไม่เข้าท่าเลยว่ะ หุ้ย เขาปาไป และชายผู้นั้นก็ถูกกระชากที่คอเสื้อด้านหลัง เฮ้ย อะไรวะ จบ อี พี ที่สิบแปด โปรดติดตามตอนต่อไป